ชื่อปอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหัวหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนับเงินนะคะ
ค่ะ ชื่อบิวนะคะ
ชื่อเดียค่ะ
รู้จักน้องมีมจากซีรีส์เรื่องบังเอิญรักภาคแรกเลยใช่ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือจริงๆอ่ะเริ่มมาดูน้องตอนเดือนดูซีรีส์ตอนเดือนตุลาซึ่งมันฉายไปแบบเยอะแล้วอะค่ะแต่ว่าพอชอบก็ดูเป็นเดือนเลยถึงตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยอยากเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากเรื่องซีรีส์บังเอิญรักค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าติดตามมาจากบังเอิญรักจริงๆค่ะ ก็คือเห็นน้องเนี่ยตามหน้าฟีดข่าวหรือว่าโซเชียลต่างๆนะคะ ก็เลย เข้าไปดูทีนี้ก็เริ่มติดตามรู้สึกว่าเอ้ยไอเด็กคนนี้มันมันน่ารักจังเลยทำไมมันมีอะไรที่แบบดูพิเศษมากๆเลยอะค่ะ
ส่วนตัวนะคะ รู้จักน้องมีนเพราะว่าถือธงงานบอลเลยค่ะ
ส่วนตัวนี้รู้จักจากเอ่อซีรีส์บังเอิญรักหนึ่งค่ะ
ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วค่ะ
ก็ประมาณสามปีกว่าๆแล้วนะคะ
อันนี้ขึ้นปีที่สามปีที่สามได้แล้วค่ะก็จะครบสามปีเต็มๆเลยก็ประมาณเดือนตุลา
อันนี้ถ้าบอกว่ามาติดตามจริง ๆนะคะ ที่ว่าไม่ไม่ได้ติดตามทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนึ่งปีกว่าๆค่ะ
เอ่อส่วน ส่วนนี้ก็ประมาณปีกว่าๆเหมือนกันค่ะ เกือบจะสองปีแหละค่ะ
ที่ประทับใจที่สุดก่อนเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ มีความพยายาม และรู้สึกว่าเขาอะเต็มที่กับทุกอย่างที่เขาทำมันทำให้แบบ มีแรงดึงดูดให้มันน่าสนใจอะค่ะ คือแบบอ่านอกนอกจากรูปร่างหน้าตาหล่อแล้วเนี่ยน้องมันมีความสามารถมากๆเรารู้สึกว่าน้องพยายามมากๆเลยอะค่ะ อันนี้ประทับใจที่สุด ชอบงานสายตาน้องมาก คือมันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ในภวังค์นั้น เหมือนเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะค่ะ แบบร้องไห้ยิ้มแบบ มันดึงดูดกับอารมณ์มากค่ะ ใช่การแสดงของน้อง ความ take care ความเอาใจใส่แฟนคลับ อันเนี้ยแบบบางครั้งเหมือนมันดูแบบไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเราสัมผัสได้ถึงความแบบห่วงใยที่เขามีให้กับแฟนๆ คือมันอาจจะไม่ได้เจาะจงเป็นคน เพราะว่าน้องมีแฟนคลับเยอะค่ะ แต่ว่าเราเรารู้ได้ว่าน้องเนี่ยรักทุกคนใส่ใจทุกคนจริงๆ
อะไรเป็นสิ่งที่ประทับใจให้เราเลิกตามน้อง
คือตอนแรกที่ดูในซีรีส์เนี่ยคือ character ของตัวตินนะคะมันโดดเด่นมากมันมีความแบบมันมีความเป็น character ที่แบบ เออหายากเนาะแล้วก็ดูนิ่งๆดูเข้าถึงยาก แต่พอไป ตามดูคลิปต่างๆเนี้ยค่ะ ก็เจอว่าจริงๆแล้วตัวน้อง contrast กับกับความเป็นตินเลยทีเดียวก็เลยแบบเฮ้ยมันน่าสนใจเด็กคนนี้มีอะไรที่แบบน่าค้นหาค่ะ ก็เลยคิดว่าควรจะต้องไป ไปหาน้องนิดนึงไหมก็เลยไปหาน้องตัดสินใจอยู่เดือนนึงไปหาดีกว่า แล้วพอไปเจอตัวจริงมันก็คือแบบ เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แต่มีความน่ารัก มีความทะเล้นแล้วแต่ไม่แต่ไม่เคย fake กับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ คือประทับใจความเป็นเขาทุกอย่าง แล้วก็ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทุกเรื่องที่ทำ แล้วก็รักแฟนคลับ แต่ในความรักของเขาจะเป็นความรักแบบอื่นๆเนาะพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะ แต่เขารักมากอะไรเงี้ยค่ะ อืมแต่ถ้าเราสัมผัสได้เราจะรู้ว่าจริงๆเขารักรักแฟนคลับมากจริงๆ
ตอนในบทอะน้องดูเป็นคนแบบนิ่งๆโหดๆไงรู้สึกมันเปรี้ยวๆอ่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยเด็กคนนี้มันยังไงวะก็เลยติดตามดูอ๋อชื่อน้องมีพีรวิชญ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นหน้าตาน้องอะไรเงี้ยเออน้องน่ารักก็เลยมาลองติดตาม น่ารักจริงๆน้องก็เป็นกันเองน้องน่ารักน้องแบบว่าไม่ได้แบบหยิ่งหรือเข้าถึงยากน้องเข้าถึงง่ายแล้วก็แบบชอบพูดเล่นแซวแฟนคลับอะไรเงี้ยแบบเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบเวลาเรามาเจอตามอีเวนต์อย่างเงี้ยเราก็อยากมาเจอน้องอีกมันน่ารักใช่
ส่วนตัวนะคะพอมาเจอน้องอะดูน้องมีแบบปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็คือเป็นกันเองมากๆค่ะ
ก็ที่ประทับใจน้องนะคะคือว่าน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็ตลกแล้วก็ มีมุกแบบว่ามุกเสียวๆอะไรเงี้ยให้เราแบบว่าเออขำตามอะไรเงี้ยแล้วก็บางบางมุมก็มีความหล่อบ้างอะไรเงี้ยค่ะน้องน่ารักค่ะ
ต่างกันมากค่ะกับบทตินนะคะ ก็คือแบบดูในตัวละครนะคะ ก็คือจะขรึมมาก แต่ว่าพอมาเจอตัวจริงนะคะ น้องเป็นกันเองมากๆค่ะ ชวนแฟนคลับคุยตลอดเลยค่ะ
ตต่างเหมือนกันค่ะต่างมากเลยค่ะเพราะว่าในบทเราเอ่อบทที่น้องได้รับตั้งแต่เออเจอซีบังเอิญรักซีซั่นแรกนะคะก็คือว่าเป็นหนุ่มขรึมๆอะไรเงี้ยค่ะมาเนียบๆแต่ตัวจริงก็คือแบบตลกแบบอ๋อแล้วมีมุกปล่อยมุกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเฮฮาแบบไม่นิ่งไม่ได้เหมือนในละครเลยค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆชอบตอนที่เอ่อพอดีว่าเรามีอีเวนต์อันหนึ่งนะคะที่ไปเล่นกันที่ที่นาวา นาวานาวาเนาะ นาวาเนาะที่ที่เอ่อหัวหินนะคะคราวนี้อีเวนต์นั้นน่ะคือมันบ่งบอกอะไรที่เป็นตัวมีมทุกอย่างเลยคือน้องน้องเหมือนกลับกลายเป็นแบบเด็กคนหนึ่งที่แบบพร้อมจะสนุกกับเรา แต่ก็พร้อมจะ take care เราในฐานะแฟนคลับ แต่ก็พร้อมที่จะแบบดูแลทุกคนเท่าเท่าเท่ากันแม้ว่าจะมีแบบ top spender หรือไม่หรือแค่รับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนออกมาจากตัวเขาเลยที่แบบว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองอยู่กับพวกเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือประทับใจมากอืม
ตีกันเรียกว่าตีกันได้ไหม
ทำไมยังไงอะ
ก็บอกว่าเราชอบไปแกล้งน้องไงทำมุกตลกไปแกล้งน้องไปแซวน้องแต่น้องก็จะแบบพี่คนเนี้ยชอบแกล้งผมอะไรแบบเนี้ยน้องก็จะจำแบบเออพี่คนเนี้ยแหละชอบแกล้งผม
คือเราก็แกล้งน้องยกตัวอย่างได้ไหมเราแกล้งอะไรน้องมา
ทำป้ายตลกตลกหน้าตาน้องคุ้นๆนะคะ ไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆจริงๆเราทำไมถึงเราถึงเลือกทำแบบนั้นอ่ะ
เยอะเลยอะ โหมันเป็นสีสันให้ดีนะมันตลกอ่ะ มันดูแล้วมันมันขำคิดว่าถ้าน้องเห็นก็คงจะแบบขำสนุกชอบอะไรอย่างเงี้ย
ความทรงจำกับน้องจริงๆมีเยอะนะคะ คือรู้สึกว่าเราก็ชอบแกล้งน้อง น้องก็เหมือนชอบแกล้งแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันมันมีแบบว่า อ่าแล้วก็อย่างเรามีดวงกับน้องเวลาจับฉลากเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบได้ไปแบบงงๆมันก็จะแบบว่ามีรูปคู่มีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอะค่ะคือเราเราชอบความให้เกียรติเอางี้ดีกว่าเราเป็นเอ่อค่อนข้างเป็นคนที่แบบออกแนวแบบว่าห่วงตัวนะหมายว่าเดี๋ยวจริงๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเรามาสัมผัสกับแฟนเอ่อกับศิลปินเนี่ยมันต้องมีการแตะจริงๆมันต้องกอดต้องจับอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบว่าบางทีเราเขิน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 ตัวน้องก็จะระวังเรารู้สึกว่าแรกๆอะน้องไม่รู้เราก็จะจับเราก็จะสะดุ้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอแบบเริ่มน้องเริ่มรู้บางทีน้องแบบว่าถ่ายรูปด้วยกันหรืออะไรเงี้ยน้องจะประคองแบบเหมือนประคองออกแนวแบบออกแนวประคองพี่ประคองญาติญาติผู้ใหญ่ประมาณนี้นะคะคือน้องรู้สึกว่าเอ้ยน้องมันดูแบบทำไมแบบเหมือนคนในครอบครัวจังวะอะไรเงี้ยคือแบบดูใส่ใจแบบประคองแบบแตะเบาๆแบบไม่ให้เราตกใจอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกแบบนั้นนะคะเพราะจากเมื่อก่อนที่น้องไม่ทราบเนี่ยน้องก็จะแบบ โอบเลยอะไรเงี้ยจับเลยแล้วรู้สึกเราก็จะสะดุ้งอะไรเราตกใจค่ะเราไม่ได้ทันเตรียมใจอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆมาเรารู้สึกว่าน้องอ่ะเขาก็ใส่ใจกับแฟนคลับแต่เราก็เฮ้ยคนนี้พี่คนนี้เขาตกใจง่ายนะคะไม่ค่อยชอบให้แบบสัมผัสอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะระวังระวังนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
น้องชอบแกล้งค่ะ แกล้งเก่งมาก
แกล้งยังไงบ้างอะ
แย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแย่ๆกัน อ่ะมันก็อาจจะเป็นบางมุมที่แบบดารานักแสดงคนอื่นไม่ได้ทำกับแฟนคลับแบบนี้ แต่น้องก็เป็นกันเองกับแฟนคลับแบบนี้ค่ะ ก็ประทับใจค่ะ
ส่วนส่วนตัวนะคะคือน้องแบบบางทีแบบชอบพูดแบบเหมือนเกรี้ยวกราดใส่อะไรอย่างเงี้ยเราถามแบบขอแบบน้องมียิ้มหน่อยแล้วทำแลบลิ้นใส่อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ทำหน้าหล่อๆให้อะไรอย่างเงี้ยชอบทำหน้าตลกตลกให้อย่างเงี้ยกับแฟนคลับอะไร
จริงๆเราโกรธไหมที่น้องแกล้งเราอย่างเงี้ย
ไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธ ไม่ไม่ไม่โกรธจริงๆค่ะ แบบเออก็ก็มีความสุขดีถึงแบบตามมาหนึ่งปีกว่า ถ้าสมมติว่าไม่โอเคก็คงจะไม่ตามแล้วอะค่ะ
อ๋อส่วนตัวก็ไม่โกรธค่ะก็ขำๆตลกไปอีกอะไรเงี้ยแต่แต่ก็จะแบบว่าเออ ก็แค่แบบรู้สึกว่าแกล้งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
ที่จะมา
ภูมิใจมากค่ะบอกว่าถ้ายิ่งน้องแบบโด่งดังแบบก้าวก้าวขึ้นในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจภูมิใจมากๆที่เห็นแบบเวลาอุ้ยมีคนคอมเมนต์แบบอุ้ยมีพีรวิชญ์ไม่รู้จักเลยพอได้ตามว่าน้องน่ารักจังแบบอะไรอย่างเงี้ยอยากมาตามจังเลยก็รู้สึกแบบดีใจมาก
จากจากวันแรกจนถึงวันเนี้ยน้องเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
เปลี่ยนไปไหมเหรอหนูว่าน้องน่าจะรู้สึกว่าน้องจะโตขึ้นมากกว่าแต่นิสัยอะไรเงี้ยไม่ได้เปลี่ยน จะมีความโตขึ้นอะไรเงี้ยพูดเก่งขึ้นกล้าแสดงออกขึ้นการแสดงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเรามาร่วมงานวันเนี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
สนุกดีค่ะสนุกพูดสวยนะคะพูดเลย
เออ
ทุกคน มาดูได้นะคะ
อันนี้ภูมิใจมากภูมิใจมากจริงๆเลยนะคะคืออ่าอย่างน้องเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันว่าน้องเนี่ยเราทุกคนเริ่มรู้จักเนี่ยน้องจากวงการซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็สามารถจะคุยได้แค่ในเฉพาะกลุ่มถ้าเป็นแรกๆเนี่ยไม่มีใครรู้จักน้องเลยแล้วเหมือนเราคุยด้วยเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรอะแต่หลังๆมาอย่างเงี้ยค่ะคืออ่าเราเรียกว่าน้องลูกลูกลูกอะไรเงี้ยค่ะคนที่ทำงานเราเริ่มเอ้ยฉันเห็นลูกเธอนะอะไรเงี้ยจริงเหรอเราก็แบบเออดีใจอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมีคนรู้จักลูกเราเขาก็เหมือนรู้จักกันมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่านิดแค่นิดเดียวค่ะเหมือนพอเขารู้จักอ่ะเขาก็จะไปสามารถบอกคนอื่นต่อต่อไปได้ว่าเด็กคนนี้คือใครคือมีมพีรวิชญ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกดีใจปลื้มมากเลยค่ะชอบ
คือ รู้สึกดีใจเนาะเราอยากให้เขาขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่ตัวเขาอยากไป ก้าวหน้าในทุกเรื่องที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดังแล้วก็เป็นที่จดจำเป็นคนที่แบบใครพูดถึงมีมพีรวิชญ์อ๋อเด็กคนนี้เองอ๋อคนคนนี้เองอ๋อพระเอกคนนี้เองเลยค่ะ อยากให้เขาเป็นแบบนั้นเลยถึงเขาจะดังไปแล้วเราจะอยู่อยู่ไกลเขาออกไปขึ้นเรื่อยๆเราก็โอเค เราแค่ขอให้เขาเดินไปให้ไกลที่สุด จริงๆอยากมาอวยพรวันเกิดน้องนะคะคืออยากอยากมาร่วมเอ่อเขาเรียก celebrate กับกับวันเกิดเขาเนาะวันวันที่คนคนที่เรารักที่สุดเกิดมา ขออยากขอบคุณเขาที่เกิดมาให้เรารักอืม
ก็รู้สึกดีใจกับน้องด้วยนะคะ ที่แบบมีคนรักเพิ่มมากขึ้น แล้วน้องได้มีความก้าวหน้าทางด้านนักแสดงมากขึ้นค่ะ ก็ขอให้น้องแบบพัฒนาตัวเองต่อไป
ก็รู้สึกว่าน้องมาไกลเหมือนกันค่ะเพราะว่าจากแบบเออน้องเหมือนรับงานแบบมีละครแบบหลากหลายตอนนี้ได้ได้แบบเข้าช่องเงี้ยเป็นพระเอกช่องสามไปแล้วอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเออน้องโตไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วรู้สึกว่าเออน้องน่าจะมีคนรู้จักมากขึ้นค่ะพอเข้าช่องอะไรก็ดีใจเวลาน้องเห็นน้องแบบ ออกช่องบ่อยๆขึ้นนะคะอะไรเงี้ย
happy ค่ะ ก็แบบมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ให้แฟนคลับได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ แล้วก็จะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็แบบ จะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ แต่ปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็คือแบบก็โอเคค่ะ
ก็ จนเออเป็นงานใหญ่ค่ะปีนี้เป็นจัดใหญ่มากแล้วก็แบบเออเห็นแล้วก็อลังการแล้วก็ ทำแบบ น่าน่ารักอะค่ะรูปน้องอะไรเงี้ยแล้วก็มีแถมมีกิจกรรมให้เล่นอะไรมุมมีมุมสวยๆถ่ายรูปกับน้องอย่างเงี้ยค่ะก็
จริงๆจัดทุกปีใช่ไหมปีที่แล้วก็มา
เออ จัดมาก็คือลูก บ้านจัดมาสอง ที่ที่ตั้งแต่ตามน้องมานะคะก็คือเขาจัดทุกปีค่ะแต่ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ปีนี้ก็คือจะใหญ่ขึ้นก็เลยแบบดูแบบว่าเออตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
ปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วอะค่ะปีที่แล้วก็ว่าก็ว่าโอเคแล้วคือแบบเป็นแกลเลอรี่น่ารักน่ารักเล็กๆอบอุ่นนะคะแต่ปีนี้ก็คือแบบว่าขายน้องเต็มที่มากใหญ่มากจัดแกลเลอรี่แล้วแบบ ดูอลังการแล้วคนเดินผ่านไปผ่านมามองเอ๊ะใครวะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แบบเออดีใจไปด้วยอะไรเงี้ยได้ขายน้องไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้น้องมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ปังๆในหน้าที่การงานแล้วก็อยากให้น้องอะหาเวลาพักผ่อนบ้างไป enjoy กับเพื่อนบ้างกับครอบครัวบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ขอให้น้องมีความสุขขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูน้องเยอะๆ
จริงๆตัวน้องเขาเป็นคนเก่งเนาะเป็นคนขยันเป็นคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างอยู่แล้ว คำอวยพรเรื่องของความตั้งใจทุ่มเทพวกนี้เขาเขาพร้อมมีของเขาอยู่แล้วครบแล้วแต่สิ่งที่เขายังยังไม่ค่อยมีเนื่องจากเขาทำงานหนักเนาะแล้วก็ เวลาพักผ่อนเขาก็น้อยจริงๆเราอยากให้เขาได้มีเวลาพักผ่อนทั้งกายทั้งใจได้เที่ยวได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อและนอกจากอยากจะจะอวยพรให้เขาดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้เขามีเวลาพักผ่อนแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ที่แฟนคลับอย่างเรา อยากให้เกิดในทุกๆครั้งในทุกๆวันคือเขาต้องไม่บาดเจ็บแล้วก็ไม่ไม่ป่วยไข้
ค่ะ ก็ขอให้น้องนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีคนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
อ่าเอาสุขสันต์วันเกิดนะหมูมีนยี่สิบสามขวบแล้วก็ขอให้เป็นน้อง เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ ก็ตลกตลกแบบนี้ไปแหละแล้วก็ มีคนเอ็นดูมีคนรักมากขึ้นแล้วก็มีงานมากขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะจะคอย support อยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ยก่อนอื่นอยากอวยพรน้องให้น้องเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเวลาพักผ่อน <laughs> คือมันเป็นห่วงเรื่องนี้มากแล้วก็คือขอให้ชีวิตน้องเนี่ยราบรื่นตลอดนะคะแล้วก็มีงานเข้ามาเยอะๆปังๆเลยนะคะมีความสุขเนี่ยขอให้มีความสุขแบบ เป็นรอยยิ้มของทุกคนเนี่ยตลอดไปเลยค่ะ
ฝากอะไรถึงน้องมีน เป็น แฟนคลับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ข้างหลังหนูเสมอถ้าหันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอเนาะแต่ว่าอยากให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ตัวเองอยากไปแต่ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะ support อยู่ข้างหลังตลอดนะ
พี่อยากบอกว่าพี่รักน้องมากถึงพี่จะแกล้งน้องบ่อยแต่พี่ก็รักน้องมากๆก็ถ้าวันไหนเครียดหรือแบบ เครียดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็หันมามองแฟนคลับก็ยังยังอยู่เหมือนเดิมมองรูปตลกตลกที่เราเคยแกล้งก็ได้ก็รักน้องจะยืนดูความสำเร็จของน้องอายุทุกก้าวเลยจะไม่ไปไหน
โอ้ยอยากมีว่าสู้ๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแม่นับรู้ว่าน้องมีนเนี่ย พยายามมากเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยมากแต่ก็ยิ้มให้กับทุกคนคืออยากให้น้องเนี่ยสู้ต่อไปเพราะว่าไม่ว่าน้องจะเจออะไรแล้วแต่น้องมีทุกๆคนอยู่เคียงข้างรักน้องต่อให้มันจะร้ายแรงสาหัสแค่ไหนแม่นับก็ยังอยู่ทุกคนก็ยังอยู่ค่ะคนที่รักมีนจริงๆอยู่กับมีนแน่นอนค่ะ
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากแบบน้องน้องก็น่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วกันค่ะ
ก็ ฝากให้น้องนะคะเอ่อ รักษาสุขภาพและการทำงานก็เอาเท่าที่ไหวนะ แล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็ยังมีแฟนคลับ ที่คอยสนับสนุนน้องตลอด แล้วขอให้น้องเป็นเด็กดีตั้งใจแล้วก็ เอ่อ ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะ สุดค่ะ